ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สี่หกแปด วิสธัมมะ หมายถึงสิ่งที่มีจริง ซึ่งมีพิษคือกิเลส ชมรมบ้านธรรมะมสพ สิ่งที่มีจริงนั้นมีอยู่ในชีวิตประจำวันทุกขณะ เป็นธรรมะ กิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตก็มีจริง เป็นอกุศลธรรม ไม่ใช่เรา เป็นสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร การจะเห็นถูกเข้าใจถูกในธรรมะตามความเป็นจริง ต้องอาศัยการฟังพระธรรม อบรมเจริญปัญญาและอบรมเจริญบารมี ซึ่งเป็นความดีทุกประการ เพื่อขัดเกลากิเลสของตนเองให้เบาบางลง กิเลสเป็นสภาพธรรมะที่เป็นพิษมีแต่โทษเท่านั้น ไม่มีประโยชน์ใดๆ ถ้าหากสะสมมีกำลังถึงขั้นล่วงเป็นทุจริตกรรม เช่นฆ่าสัตว์ ประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่นเป็นต้น เมื่อถึงคราวที่กรรมนั้นจะให้ผลจริงๆ ก็ย่อมให้ผลที่แสนจะเผ็ดร้อนน่ากลัว นำมาซึ่งทุกข์อย่างมาก มีการเกิดในอบายภูมิ เกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ซึ่งไม่มีใครทำให้เลย นอกจากตนเองเท่านั้น จะไปโทษใครๆไม่ได้เลยทีเดียว เพื่อความเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริง และเห็นโทษของกิเลส ซึ่งเป็นสิ่งที่มีพิษ ไม่นำมาซึ่งคุณประโยชน์ใดๆเลย ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ ขอเสนอคำว่า วิสธัมมะ หมายถึงสิ่งที่มีจริงซึ่งมีพิษคือกิเลสนั่นเอง สิ่งที่มีจริงซึ่งมีพิษคือกิเลส กล่าวคือกิเลสที่มีอยู่ในใจของคน ผู้ที่ยังไม่สามารถดับกิเลสได้ ซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต เป็นสภาพธรรมะที่เป็นอกุศล ไม่นำมาซึ่งประโยชน์ใดๆเลย มีแต่นำมาซึ่งทุกข์โทษภัยเท่านั้น และถ้าเป็นกิเลสที่มีกำลังถึงขั้นเป็นการกระทำอกุศลกรรมประการต่างๆ เช่นฆ่าสัตว์ ประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่น ลักทรัพย์ของผู้อื่นเป็นต้นแล้ว ก็เป็นเหตุให้เกิดผลที่เป็นทุกข์ มีผลที่เป็นทุกข์ตามมา และการที่จะค่อยๆกำจัดพิษคือกิเลสได้ ก็ต้องอาศัยคือพึ่งพระธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เหมือนอย่างพระอริยสาวกทั้งหลายในอดีต ที่ท่านสามารถดับหรือกำจัดพิษคือกิเลสได้ ก็เพราะได้อาศัยพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง และพิษที่น่ากลัวและเป็นอันตรายอย่างยิ่งคือความเห็นผิด ความเข้าใจผิดในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามข้อความในวิสุทธ ชนวิลาสินี อรรถกถา ขุททกนิกาย อปทานะ อุบาลีเถระประธาน ดังนี้ ยาพิษอันกล้าแข็งที่บุคคลดื่มแล้ว ย่อมยังชีวิตให้พินาศได้ครั้งเดียว แต่คนที่ผิดในพระศาสนาแล้ว ย่อมถูกเผาในโกฏกับ คือเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เปิดเผยความจริงเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่มีจริง ซึ่งเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ตรงตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา แต่ละคนก็เป็นแต่ละหนึ่ง ว่าโดยสภาพธรรมะแล้วก็ไม่พ้นไปจากความเกิดขึ้นเป็นไปของสภาพธรรม กล่าวคือจิต เจตสิกและรูป จิตคือสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งอารมณ์ เจตสิกคือสภาพธรรมะที่เกิดประกอบพร้อมกับจิต รูปคือสภาพธรรมะที่ไม่รู้อะไร ไม่ใช่สภาพรู้ ตราบใดที่ยังไม่ได้ดับพืชเชื้อของกิเลส อันเป็นกิเลสที่ละเอียด ที่จะต้องถูกดับด้วยอริยมรรค หรือโสดาปัตติมรรคถึงอรหันตมรรค ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กิเลสขั้นที่กุ้มรุมจิตเกิดขึ้น และถ้ามีกำลังกล้าสะสมมากขึ้น ก็สามารถล่วงเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆ มีการประทุษร้ายต่อผู้อื่นเป็นต้น และเป็นที่น่าพิจารณาอีกว่า แต่ละบุคคลสะสมกิเลสมามาก เพราะความเป็นปุถุชนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลส ซึ่งได้สะสมมาอย่างเนิ่นนานในสังสารวัฏ เมื่อได้ศึกษาพระธรรมแล้วก็จะค่อยๆเห็นว่าขณะ จิตที่เป็นไปในแต่ละวันนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปด้วยโลภะบ้าง โทสะบ้างเป็นต้น ตลอดเวลาที่จิตไม่เป็นไปในการให้ทาน สละสิ่งของเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่ได้เป็นไปในศีล คือเว้นในสิ่งที่เป็นโทษ และประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และไม่ได้เป็นไปในการอบรมเจริญปัญญา จากการฟังธรรมะบ้าง สนทนาธรรมบ้าง จิตก็จะเป็นอกุศลโดยส่วนใหญ่ จึงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่อย่างใด ที่อกุศลจะเกิดขึ้นเป็นไปตามการสะสมของแต่ละบุคคล ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง อาจจะติดข้องมากๆก็ได้ อาจจะโกรธมากๆก็ได้ เพราะยังไม่ได้ดับกิเลสนั่นเอง พร้อมทั้งแสดงให้เห็นความเป็นจริงของสภาพธรรม ได้ว่าธรรมะเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยจริงๆ ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ชีวิตประจำวันของปุถุชนผู้ที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส ย่อมเป็นที่แน่นอนว่าอกุศลจิตย่อมเกิดขึ้นมากกว่ากุศลจิต ถ้ามีใครบอกว่าวันหนึ่งหนึ่งกุศลจิตของเขาเกิดมากกว่าอกุศลจิต นั่นไม่ตรงต่อตามความเป็นจริง เพราะจิตที่เป็นอกุศลมีหลายระดับ ตั้งแต่ชนิดบางเบาไหลไปทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ จนกระทั่งมีกำลังกล้าถึงกับล่วงออกมาเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆ เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน และเพราะยังมีกิเลสที่ละเอียดที่นอนเนื่องอยู่ในจิตซึ่งยังดับไม่ได้ จึงเป็นปัจจัยให้กิเลสในระดับต่างๆ เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ เมื่อกิเลสเกิดขึ้นประกอบกับจิตขณะใดก็ทำให้เป็นอกุศลจิต เพราะเหตุว่ากิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตนั้น จะเกิดร่วมกับจิตชาติกุศล ชาติวิบาก และชาติกิริยาไม่ได้เลย ต้องเกิดร่วมกับจิตชาติอกุศลเท่านั้น นี่คือความเป็นจริงของธรรมะที่ใครๆไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตามความเป็นจริงแล้ว กิเลสเป็นสภาพธรรมะที่มีจริง เป็นอกุศลธรรม ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน เกิดขึ้นเป็นไปตามการสะสมของแต่ละบุคคล ขึ้นชื่อว่าอกุศลธรรมแล้ว เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจทั้งหมด ไม่ว่าจะเกิดกับใครก็ตาม และเป็นสภาพธรรมะที่นำมาซึ่งทุกข์ นำมาซึ่งโทษโดยส่วนเดียวเท่านั้น เป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาจริงๆว่า ขณะที่จิตเป็นอกุศล ด้วยอำนาจของโลภะ ความติดข้องบ้าง โทสะ ความโกรธ ขุ่นเคืองใจบ้าง โมหะ ความหลง ความไม่รู้บ้าง สิ่งที่เป็นพิษได้เกิดขึ้นทำร้ายจิตใจของผู้นั้นแล้ว ทำร้ายยิ่งกว่าพิษภายนอกเสียอีก เพราะพิษคือกิเลสเป็นโทษโดยตลอด จะนำมาซึ่งโทษโดยส่วนเดียว ไม่นำมาซึ่งประโยชน์ใดๆเลยแม้แต่น้อย การที่จะรู้จักกิเลสที่เกิดปรากฏตามความเป็นจริง ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา ที่จะนำไปสู่การขัดเกลากิเลสยิ่งขึ้น นั้นก็ต้องอาศัยพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดง ค่อยๆสะสมความเข้าใจในความเป็นจริงของธรรมะยิ่งขึ้น เข้าใจถึงความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะ ซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย บุคคลผู้มีกิเลสแล้วรู้ว่าตัวเองมีกิเลส ย่อมเป็นบุคคลผู้ประเสริฐ เพราะเหตุว่าจากการรู้อย่างนี้ ย่อมเป็นเหตุทำให้บุคคลนั้นมีความเพียร มีความอดทน มีความจริงใจที่จะฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา สะสมความเข้าใจถูก เห็นถูกในสิ่งที่มีจริงต่อไป เพื่อขัดเกลากิเลสของตนเองให้เบาบาง จนกระทั่งสามารถดับได้อย่างเด็ดขาดในที่สุด ไม่มีกิเลสเกิดอีกเลย ซึ่งจะต้องอาศัยกาลละเวลาที่ยาวนานเป็นอย่างยิ่งในการอบรมเจริญปัญญา เหมือนอย่างพระอริยบุคคลทั้งหลายในอดีต ซึ่งได้รับประโยชน์จากพระธรรม ดับพิษคือกิเลสได้ ก็ล้วนแล้วแต่ได้อาศัยพระธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้ ต้องอาศัยพระธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว เท่านั้น จึงจะสามารถดับกำจัดพิษคือกิเลสทั้งหลายได้ ซึ่งจะเป็นเหตุทำให้เป็นผู้ไม่ถูกกิเลสครอบงำ หรือทำร้ายจิตใจได้อีกต่อไป และการอาศัยพระธรรมนั้นก็อาศัยด้วยการฟัง การศึกษา ด้วยความละเอียดรอบคอบ และด้วยความเคารพไม่ประมาทในแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งก็จะเป็นการสะสมในสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตคือปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูก เพราะฉะนั้นแล้วจึงสมควรอย่างยิ่งที่ชาวพุทธจะได้เริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการฟังคำของพระองค์ให้เข้าใจ เห็นคุณค่าของแต่ละคำที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้ว ที่จะเกื้อกูลให้เกิดความเข้าใจถูกเห็นถูก เป็นที่พึ่งโดยตลอด จบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ วิสสธัมมะหมายถึงสิ่งที่มีจริง ซึ่งมีพิษคือกิเลส ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ แปดหกเจ็ด วันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก